นักบุญทุนคนอื่น ใช่ ไปหากาแฟมาปะ สิกิน สิหลับแล้ว แม่ถ้ากินตอนนี้เดี๋ยวก็ไม่หลับ เดี๋ยวตื่นยาว เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องขับรถกลับบ้าน ต้องขับรถกลับบ้านนะคะ เอาเงินเจ้าของไปบริจาค อย่าเปิดรับในอันไผก็ได้ แม่ก็ดูดารา ดาราเขาโอนเงินเข้ามูลนิธิทั้งนั้น เขาไม่เปิดรับจาก F2 FC ใครก็จะทำ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านทำถูกแล้วค่ะ ถ้าทางค่ายเขาบริจาคเขาบริจาคเองนะคะ เขาบ่เปิดรับน่ะดีแล้ว คนฉวยโอกาสใช่ ผ่านตัวเองเพื่อลดหย่อนภาษีไหม ยอดเยอะลดภาษีเยอะนะคะ ลดภาษีไม่ได้ค่ะ ลดหย่อนภาษีไม่ได้ ทำไมถึงลดหย่อนไม่ได้ ฟังนะคะ สมมุติ อีสาวหมอลำเปิดรับบริจาค โอนเข้าบัญชีตัวเอง ถือเป็นรายได้ต้องยื่นภาษี ไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้นะคะ เข้าใจบ่ เพราะเขาถือว่าเป็นรายได้ ลดหย่อนบ่ได้จ้ะ สิ่งที่มันจะลดหย่อนได้ใช่ไหม ก็คือต้องเป็นเงินของนางเอง เงินของนางเอง แล้วก็โอนไปที่มูลนิธิบุ๋มปนัดดา สมมุตินะ โอนไปที่มูลนิธิบุ๋มปนัดดา สมมุติโอนไป 100,000 นางก็จะเอาไอ้บิล 100,000 นั่นน่ะ ไปลดหย่อนภาษีได้ แต่ในทางสิ่งที่นางกำลังทำอยู่อะ นางลักไก่ ก็คือฟีลประมาณว่า ให้คนโอนเข้าบัญชีเจ้าของ แล้วเอาเงินที่ได้อะ ไปลดหย่อนภาษี แต่นางไม่ยื่นภาษี เข้าใจไหม ที่จริงอะ นางต้องยื่นภาษีรายได้ เพราะว่าการรับบริจาคเขาถือเป็นรายได้ เพราะมันเข้าบัญชีนาง แต่นางไม่ยื่น นางจะไปยื่นแค่สลิปที่โอนไปมูลนิธิ นางก็จะฟีลประมาณว่า เนี่ยเงินฉัน เข้าใจบ่ เงินฉัน นี่คือสิ่งที่นางทำ ก็คือนางลักไก่ นางลักไก่ ถ้าสิให้เว้ากันตรงๆ นะ ไม่งั้นมึงจะให้เขาโอนเข้าบัญชีมึงทำเหี้ยอะไร ฮะ มึงสิให้เขาโอนเข้าบัญชีมึงหาหยัง ถามก่อน มึงโอนเข้าบัญชี โอนเข้าบัญชี มูลนิธิตรงก็ได้ แต่มึงไม่ทำ มึงให้ทุกคนโอนเข้าบัญชีมึง บ้าเหรอ แล้วอีลูกหาบ อีลูกหาบ ที่ต้องเอาบัญชีหมอลำสาวเพราะอยากจะให้ทุกคนมั่นใจ เอ้า แล้วบัญชีมูลนิธิมันไม่มีความมั่นใจตรงไหนวะ มันไม่มีความมั่นใจตรงไหนอะ ก็มึงก็จะโอนให้มูลนิธิอยู่แล้วนี่ ทำไมมันต้องผ่านบัญชีมึง กูถามก่อน มึงก็แค่เอาบัญชีมูลนิธิไปแปะหน้าเพจก็แค่นั้นเอง เออ คือบ่เฮ็ด คือบ่เฮ็ด จนเขาท้วงจนเขาด่า เขาด่ามึงก็ยังหาว่า ทำไมตอนหน้าที่แบบนี้ทำไมต้องแบบมาจับผิดกัน เอาอีฝ่าย ขนาดนาทีแบบนี้พวกมึงยังทำเหี้ยเลย เออ เบิ่งดาราผู้อื่นน่ะ ดาราผู้อื่นเขาไปเรี่ยไรเงินจาก FC เขาไหมล่ะ เขาบ่เอา เขาเอาเงินเจ้าของนั่นโอนไปเลย
Jag får en.
มีแต่มึงนั่นตั่ว เปิดรับบริจาคกับ FC ผีบ้า ผีบ้าผีบอ เออ ผู้ใดเขาเฮ็ด มีแต่มึงตั่วเฮ็ดอะ มีแต่มึงกำลังเฮ็ด จะเอาไปลดหย่อนภาษีแล้วบอกว่าเป็นเงินของตัวเอง ทุเรศ ทั้งๆที่เป็นเงินคนอื่น โอนมา
Vad är det nu?
Men det handlar inte om dig.
Varför tittar du på mig?
Ja, men jag kan titta vad som helst.
Nej, du tittar på mig för du pratar engelska.
Mm. Nej.
Ja.
อืม ภาพแท้เกียรติดังมาก ก้องห้วยไร่1 ล้าน
อร่อยมากครับ
ใช่ ก้องห้วยไร่1 ล้านเลย
Hörru.
หยอหยอ
Ja, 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 ja.
กด อืม
Lite ointresserad som vanligt.
อืม เงินตัวเองให้น้อย ให้มาก ก็ตามกำลังดีกว่า ใช่ไง แต่ เขาต้องการเอาเงินแบบ เอาสลิปไปลดหย่อนภาษี อืม นี่คือสิ่งที่นางทำ ก็เหมือนเห็นไหม ลูกน้องตุย
Jag tar en.
เดี๋ยว ลูกน้องตุย ปีที่แล้ว แทนที่จะเอาบัญชีแม่เขา โดยตรง ไม่เอาจ้า ให้โอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง โอนเงินเข้าบัญชีเจ้าของ แล้วเจ้าของก็โอนเงินไปให้ โอนเงินไปให้แม่คนตุย อีกเที่ยหนึ่ง คือคำถามคือทำไมมึงต้องทำเรื่องให้มันยากขึ้นวะ เป็นหยังมึงต้องเฮ็ดเรื่องให้ยากขึ้นในเมื่อ ก็ให้ FC มึงโอนไปหาแม่เขาโดยตรงก็ได้ ถูกต้องปะ เออ เพราะมึงบอกว่ามึงอะ มึงจะจัดการงานศพให้ลูกเขา สรุปแล้วมึงไม่ได้จัดการงานศพให้ลูกเขาเลย เพราะมึงเอาเงินที่ FC บริจาคจ่ายงานศพ เงินที่มึงช่วยงานศพก็10,000เดียว สรุปแล้วมึงบ่ได้ช่วยงานศพเขาเลย ตัง FC เบิด เลว โอ้ เลว แล้วมาบอกเจ้าของเป็นคนดี แล้วบอก อุ๊ย แบบหัวหน้าวงรับผิดชอบ รับผิดชอบลูกน้องเอง เอ้ย มีแต่ตัง FC ตังเจ้าของออกเท่าใด 10,000 ทั้งๆที่ค่างานเยอะกว่านั้น แต่ว่าเจ้าของออก 10,000 มาเอาหน้าซื่อๆ แทนที่สิให้แม่เขาแบบไปโลด เบิ่งผู้ใหญ่บ้านนี่ ถ้า FC จะโอนมาช่วย เขาให้เบอร์แม่ เบอร์บัญชีแม่เลย โอนเข้าบัญชีแม่ งานศพทางค่ายเขาจัดให้อย่างสมศักดิ์ศรี จัดให้เบิด งานศพ เออ จั่งซั้น เขาแยกชัดเจน แล้วงานศพแดนซ์นะ ไม่มีภาพอะไรหลุดออกมาเลย นอกจากภาพวันที่ว่าไปเยี่ยม เออ วันนั้นวันเดียว นอกนั้นไม่มีภาพแดนซ์ออกมาเลย บ่มีผู้ใดได้ไปถ่ายทำคอนเทนต์กับคนตุยเลย กับเพจ กับพวกมัน ถ่ายคอนเทนต์คนตุยฉ่ำมาก ตั้งแต่หอบไปโรงบาล ตอนขับรถไปโรงบาล ถ่ายคลิป เขานอนซักแงกๆอยู่ ถ่ายคลิป เขาเยี่ยวแตกก็ถ่ายคลิป จนว่าตุย ตุยเอาศพกลับบ้าน ก็ถ่ายคลิปตั้งแต่อันศพอยู่อันเทิงรถป่อเต็กตึ๊ง แล้วก็ลากศพลงมา ถ่ายเบิด ถ่ายเบิดซุยาม เนี่ย เขาเรียกว่าหากินกับคนตุย เว้ย
Vi är färdig snart.
Vänta, klockan 11. Om 20 minuter då. นักบุญทุนคนอื่น ใช่ ทุนคนอื่นหมด ของมันจ่ายน้อยเดียว ขี้ถี่ ถึงบอกว่าอีนี่มันขี้ถี่ ใช่ค่ะ แม่เห็นมันเปิดบริจาค อยู่
Fläkten var jävligt grym.
เหรอ มันบอกว่าคนบุรีรัมย์อยู่ในวงมันเหมือนกัน เอาแล้วไงอะ อยู่แล้วจั่งใด ก็โอนไปให้มูลนิธิเขาพุ้นน่ะ มันสิมายากหยัง หือ นางคงไม่ได้จะเอาเข้ากระเป๋าตัวเองหรอกมั้งคะ อาจจะโอกาสเพื่อขอความเห็นใจจากแฟนคลับ แต่คิดน้อยไป จุดประสงค์หลักคือ ลดหย่อนภาษีค่ะ เพราะเวลาที่เราทำบุญน่ะ เราสามารถเอาสลิปอะไปลดหย่อนภาษีได้ เข้าใจบ่ นางจะตามกฎหมายการที่คุณรับบริจาค คุณต้องไปขออนุญาตให้ถูกต้อง 2 คุณต้องส่งรายได้นะ การรับบริจาคในทางกฎหมายคือรายได้นะ คุณต้องยื่นเสียภาษี แต่เขาไม่ทำไง เขาจะไม่บอกว่าเขาเปิดรับบริจาค เขาสิบ่บอก เขาสิข้ามขั้นตอนนี้ แต่เขาจะเอาสลิปน่ะ ไปลดหย่อนภาษี เขาจะบอกว่าเนี่ย เขาทำบุญ100,000ทั้งๆที่เงิน100,000น่ะเงินของ FC เข้าใจไหม ไม่ใช่เงินของเขานะ เงินของเขาจะอาจจะออกแบบ 5,000 1,000เข้าใจปะ ไม่งั้นน่ะ เขาไม่ให้โอนผ่านบัญชีมันหรอก คนดีๆเขาไม่ทำค่ะ นี่คือเหตุผลทำไมมันถึงให้โอนเข้าบัญชีมัน ง่ายๆแล้วการโอนเข้าบัญชี การเปิดรับมันก็จะเป็นฟีลแบบว่าทำเพื่อประเทศชาติ ฟีลแบบ ฉันทำดีนะ ประมาณนั้นนะ เท่าที่เห็น ขนาดอาจารย์นางพวงหรีดยังเอาเงินบริจาคเลย ก็นั่นไง ก็พ่อถึงบอกว่าอีเนี่ย นักบุญทุนคนอื่น งานศพอาจารย์ พวงมาลัยก็เงิน FC มันแทบสิบ่ได้ออกจักบาทเด้นั่น ฉันถึงบอกไงว่าอีนี่มันขี้ถี่มันขี้เหนียว เห็นมาจักกะจักงานแล้ว ตังเจ้าของ อุ้ย ขี้ถี่ขี้เหนียวจังได มีแต่อีด้อมโคตรแม่งบริจาคเงินบริจาคเงิน โตมันอีหลีนั่นสิบริจาคหยัง เฮ้ย บ่ได้บริจาคหยังซ้ำ ถ่ายทุกวิปานเรียลลิตี้อีหลี เอายอดวิวไม่เคารพสิทธิ์คนตุย นั่นแหละ เขาเรียกว่าพวกตลาดล่าง ผิดพรบเขาไม่อนุญาตถ่ายคนตุย ก็ไม่มีคนฟ้องไง ลดหย่อนและได้หน้าถูกต้อง เราว่าเรื่องนี้ไม่ควรปล่อยผ่านแล้ว ต้องให้ผู้มีอำนาจจัดการได้แล้ว ต้องร้องเรียนค่ะ ต้องร้องเรียน เพราะถ้าโอนมากๆมันจะเข้าข่ายฉ้อโกง คุณได้เอาเงินไปทำอย่างที่คุณพูดไหมอะไรอย่างเงี้ย ฉ้อโกงนี่โทษหนักนะ บอกเลยนะ ฉ้อโกงน่ะ เพิ่งรู้ค่ะเรื่องภาษี อ๋อมันลดหย่อนภาษีได้ อืม แค่คิดว่าจะเอาไปลดหย่อนภาษีไม่คิดเสียภาษีถูกต้อง เอาไปลดหย่อนแต่ไม่เสียภาษี มันข้ามขั้นตอน อืม อ้าวมื้อนี้ข้อยคือทันไลฟ์สด <chuckles> วันนี้มาดึกค่ะ ตาก็จะหลับแล้วจ้ะ